ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวลดโลกร้อนสู่ครอบครัวสุขภาวะดี ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญตามไปดูเลยครับ 1. รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น พัดลม ถ้าเราเลิกใช้เราต้องปิด ปิดแล้วเราต้องถอดปลั๊กนะครับ ครับถอดปลั๊กครับ 2. ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับครอบครัว อยากกินอะไรก็ปลูกเองครับ เช่น ผักกาดนะครับ กินได้เลยครับ อร่อยมากครับ 3. ลดใช้พลังงาน ถ้าใกล้ๆก็เดินเอา ถ้าไปไกลๆต้องไปด้วยกัน
ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
4. ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ที่สำคัญคัดแยกขยะด้วยนะครับ 5. เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไม่ก่อปัญหากับสิ่งแวดล้อม งดใช้ถุงพลาสติกครับ งดใช้กล่องโฟมครับ ใช้ถุงผ้านะครับ พกน้ำไปกินก็ดีด้วยนะครับ เชิญชวนมาเป็นครอบครัวลดโลกร้อน สู่ครอบครัวสุขภาวะดี ด้วยกันนะครับ